สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับ JustMove Channel นะคะ วันนี้นะคะโอเอ๋ก็จะพามาทานร้านอาหารร้านหนึ่งที่เพื่อนโอเอ๋แนะนำมาว่าอร่อยนะคะ ที่ถนนพุทธบูชาค่ะ คือมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าใครๆหลายๆคนบอกว่าอร่อยนะ เราก็จะไปดูกันว่าน่ากินขนาดไหน ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเลือดเดือดค่ะ เลือดเดือดยังไงก็ไปดูค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย จะสั่งประมาณสิบอย่างเราเล่น <laughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยวห่อไข่เขาบอกว่าเป็นแบบ signature ของร้านนี้เลย จินตนาการไว้ว่ามันเป็นเหมือนผัดไทยห่อไข่ เหมือนแอบเห็นรูปด้วยว่าก๋วยเตี๋ยวห่อไข่เป็นยังไงแต่อยากเห็นของจริงมากกว่า ลวกจิ้ม อยากกินลวกจิ้มอ่ะพี่โต้งเงียบๆอย่างพี่โต้งอิ่มแล้วดิหนูรู้นะหม้อไฟเลือดเดือด เพราะว่าชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเลือดเดือดอ่ะเรามาดูหม้อไฟเลือดเดือดกันนะคะ เอาแค่นี้แหละ พี่คะ B.T. คืออะไรอะคะ
ชื่อย่อครับบอยกับตู่ครับ
อ๋อเป็นเจ้าของร้านพี่บอยกับพี่ตู่เป็นชื่อเจ้าของร้านค่ะใครที่สงสัยก็นั่นแหละบอกแล้วเรากินอะไรเราก็อร่อยไปหมดเลยแล้วเมื่อไหร่เราจะอิ่มคะนี่นะคะเขาก็ทำเป็นแบบหมูหมักหมูเด้งหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นหม้อๆไว้เลยก็คือเหมือนแบบเขาจะตักตามแล้วก็มันเพิ่มได้อย่างละยี่สิบบาทสี่สิบบาทอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่เราจะเพิ่มลงไปเขาบอกว่าใส่เครื่องเน้นๆอ่ะเน้นๆไม่ใส่ผงชูรสด้วยค่ะหิวอ่ะอีกแล้วพอได้กินแล้วมันหอมมากเลยอ่ะมันหิวอีกแล้วตอนนี้ก็ได้อาหารแล้วนะคะทุกคนแทนแทนแทนน่ากินมากเราจะมาชิมอันไหนดีก่อนหน้าจำจี้มะเขือเปาะแปะอันนี้ละกัน <laughs> เฮ้ยอร่อยมากเข้มข้นมากเฮ้ยไม่ใส่ผงชูรสจริงปะเนี่ยอร่อยจริงอันนี้เหมือนเป็นเดี๋ยวนะชิมก่อนอืมมันเป็นแบบเป็นแก้วอะมันคอลลาเจนนะคะแบบหืมอร่อยทุกคนน้ำซุปของเขารสชาติก็คือนัวมากเนี่ยมันจะเป็นแบบหมูตุ๋นเอ็นแก้วเนี่ยค่ะลูกชิ้นหมูเงี้ยหมูเนี่ยไม่ได้ชิ้นแบบวิญญาณนะคะทุกคนหมูชิ้นใหญ่มากดูดิโคตรใหญ่อะแล้วลูกชิ้นก็คือแบบว่าไม่ได้มีแบบแป้งอะไรนะเขาใส่หมูจริงๆนะคะแล้วก็แบบเยอะอะอือหือกินกับข้าวสวยร้อนๆคือฟินมากราคาริมฟุตบาทรสชาติภัตตาคารโน่ใครคิดตบมือสิครับรออะไรคือเกาเหลาเนี่ยใหญ่แบบใหญ่ดูดิเอ๋หน้าใหญ่แล้วนะหม้อใหญ่กว่าหน้าสองร้อยสองร้อยบาทถามจริงเอาจริงเนี่ยคิดว่าห้าร้อยนะรู้ป่ะ น้ำพริกเผาสูตรเด็ดค่ะเขาเคลมว่าน้ำพริกเผาสูตรเด็ดแล้วจิ้มกับน้ำพริกเผาสูตรเด็ดของเขา หืมหืม ไม่ต้องเคี้ยวเลยนะแค่แบบปิดปากปุ๊บก็คือนั่นน่ะอร่อยมากผักอันนี้ผักอะไรไม่รู้แต่ว่าเราลองชิมดูกินคู่กันต้นอ่อนทานตะวันเหรอคะ อร่อยก๋วยเตี๋ยวห่อไข่อันนี้เอ๋สั่งวุ้นเส้นนะคะทุกคน อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้โห มันลื่น เอาจริงว่าสั่งวุ้นเส้นมาใช่ไหมมันก็จะเหมือนแบบกุ้งอบวุ้นเส้นอะ อืมเป็นอะไรที่แปลกแต่อร่อยค่ะคือบอกก่อนว่า มีวุ้นเส้นมีหมูตุ๋นหมูสดไข่เจียวแล้วเครื่องของเขาเนี่ยเหมือนเขาจะใส่แบบพริกเผาด้วยมั้งหรืออะไรสักอย่างอร่อยมากค่ะ <laughs> ใครดูตอนดึกๆนะตีสองเงี้ยก็แนะนำนะคะมาม่าต้มมาม่าเลยค่ะลองไปท้องไปก่อนพรุ่งนี้แล้วค่อยมาร้านนี้ก็ได้ ชอบกินอันนี้มากเลยอะ
มันดึบดึบไหม
เอ็นแก้วอะอืมมันแบบนึบนึบนึบ
เออ
แบบอร่อยมากตอนแรกคือว่ากินแล้วอ้วนหรือเปล่าที่ว่าแบบเออเป็นไขมันอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่ามีคอลลาเจนเยอะก็เลยกินกินได้เยอะเลย
ถ้าเราเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้เพราะปกติว่าเป็นคนที่แบบให้คำปรึกษากับความรักบ่อย
มีแฟนไหมตอนนี้มีแฟนไหม
ไม่มีถามได้โสดโสด
เราคบแฟนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วแฟนดันพลาดแบบทำไม่ดีกับเราเช่นอ้าวไปมีอะไรกับคนอื่นเราจะเลิกไหมหรือว่าจะคบต่อ
ก็ถามเลยว่าอะถ้าเกิดเราไปมีมั่งอะ เอาไม่ได้ <laughs> แล้วถ้าเกิดเราทำมั่งอะคุณโอเคป่ะคุณรับได้ป่ะ
ไม่โอเคไม่โอเคแต่ขอโทษใช่ไหม
เออก็ไม่โอเคก็ไม่ขอโทษป่ะเดี๋ยวไปทำแล้วขอโทษบ้างป่ะล่ะเออ มันต้องแบบนี้เว้ยผู้หญิงอะมันต้องแบบนี้
เราเริ่มใหม่ไงพลาดไปแล้ว
ก็นี่ไงเดี๋ยวไปเริ่มใหม่เหมือนกันเดี๋ยวเริ่มใหม่คนใหม่
แต่เริ่มแบบคนใหม่
พลาดเหมือนกันจำอะไรไม่ได้แล้วขอโทษได้ไหมล่ะรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำกลับเลยจ้ะเชิดอันนี้คือแบบอย่างที่ไม่ดีอันนี้ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> หยอกหยอกก็
ไม่ละ ไม่เพราะว่าอันเนี้ย
<laughs> อย่างที่ดีก็คือคิดว่าเราควรรักตัวเองค่ะถ้าสมมติเราให้อภัยกับสิ่งสิ่งนั้นเขาต้องต้องหารกันว่าความดีกับความที่เขาทำไม่ดีอะมันให้อภัยได้มากขนาดไหนถ้าแบบทั้งนอกใจดูแลก็ไม่ดูไม่รักเราไม่นู่นไม่นี่เลิกเถอะค่ะ
ดีมันตลอดเลยพลาดครั้งเดียว
ก็ถ้าเกิดเอ๋ก็คิดรู้สึกว่าอยู่ที่ตัวเราอีกอะแต่ถ้าเป็นตัวเอ๋อะก็ให้อภัยครั้งเดียวนะครั้งเดียวนะให้อภัยครั้งเดียวมีครั้งที่สองก็คือแบบทำบ้างนะแค่นั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ให้อภัยให้อภัยค่ะก็รู้สึกว่าคนเราก็มีผิดพลาดกันได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณพร้อมที่จะกลับตัวกลับใจเราก็พร้อมที่จะให้โอกาสเงี้ยค่ะโอกาสก็มีให้ได้แต่ไม่ใช่แบบบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ขอตัวไปกินก่อนนะคะคืออิ่มแล้วแต่ว่าอร่อยค่ะก็เลยอยากไปกินอีกสักนิดกินจุบกินจิบ ค่ะยังไงนะคะ ก็สุดท้ายท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวเลือดเดือดนะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงบ่ายสามนะคะ ทุกวันนะคะ ก็สามารถที่แบบมาที่ร้านก็ได้มีที่จอดรถ หรือว่าสั่งไลน์แมนก็ได้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยู่แถวเนี้ยผ่านมาผ่านไปก็ลองมาชิมได้ เพราะว่าส่วนตัวเอกก็อยู่บ้านที่พระรามสองนะคะ ก็จริงๆมีโอกาสก็อยากจะพาที่บ้านมาทาน เพราะว่าส่วนตัวที่บ้านเอกก็ชอบทานพวกเกาเหลาหมูตุ๋นอะไรเงี้ยที่บ้านเอกไม่ทานเนื้อไงก็จะหาทานอะไรที่แบบหมูตุ๋นอร่อยๆยากเพราะส่วนใหญ่ก็คือที่จะมีอร่อยเนี่ยที่หาง่ายกว่าคือจะเป็นเนื้อตุ๋นค่ะแต่ว่าหมูตุ๋นไม่เคยกินร้านไหนที่รู้สึกว้าวรู้สึกว่าแบบเอ้ยต้องมาคือมันต้องมาก็มาดิครับมามาและอย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์อยากให้ไปที่ไหนนะคะก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย